สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวละครสุดเทพอีกตัวหนึ่งนะฮะ นั่นคือตัวละครนี่ครับผม GG rock SpongeBob ครับทุกคนเป็นตัวละครจาก part นะครับตรงนี้ฮะ นี่ฮะ part ตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาเปลี่ยน part ไปแล้วนะครับ เป็นเจ้าตัวโลมานี่แทนนะ เป็น Bubble Dolphin แทนนะฮะ แต่เจ้าตัวนี้นะฮะ เป็นตัวที่เก่งมากๆนะฮะ ผมได้มาฟรีนะจากน้องคนหนึ่งนะขอบคุณมากๆเลยนะครับ น่าจะเป็นน้องมีต้ามั้งที่ให้พี่พีมานะฮะ นี่ครับมันติด Wumbo นะทุกคนหายากมากๆเลยนะครับ ติด Wumbo นี่มีแค่ หมื่นหกพัน ตัวเท่านั้นนะฮะทุกคน GG rock SpongeBob นะครับเวลห้าสิบนะฮะติด buff Vortex นะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะ
อยากได้ game pass map SpongeBob ราคาถูก แต่ไม่อยากให้รหัสใช่ไหมครับทุกคน Bubbleshop ช่วยคุณได้นะครับ มีบริการเติม game pass SpongeBob ที่ไม่ต้องให้รหัสเลยครับ เติมง่ายเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แถมยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย เช่นซื้อตัวละครใน SpongeBob Tower Defense สนใจจิ้มตรงคอมเมนต์ปักหมุดเลยครับทุกคน
ไปเริ่มกันเลยจ้า ครั้งนี้มารีวิวในด่าน Chum Bucket นะครับทุกคน มาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็เริ่มแรกต้องวางตัวละครป้องกันต้นเกไปก่อนฮะ เอ้ยไม่ใช่ต้นเกต้น game <laughs> โอเค ติดเกหน่อยช่วงนี้โทษที อ่าทุกคนปั๊บ วางตัวละครนี้ไปครับ ตัวฟาร์มเงินนะฮะ อ่า อัปเกรดตัวฟาร์มเงินไปก่อน ปัจจุบันนี้นะฮะ เราต้องมีเงินเยอะๆนะครับ ถึงจะนี้ ถึงจะเขาเรียกว่าอะไรนะ สู้ได้นะครับ แต่ผมชอบเกมนี้นะ คือเขาไม่ต้องใช้เงินเยอะมากเท่าไหร่ก็อัพตันได้แล้วนะฮะ ไม่เสียเวลาดีนะฮะ ผมชอบมาก โอเค แล้วก็ถ้าเกิดมีคูณห้าก็จะไวมากๆเลยนะ โอเคครับ มาดูกันนะ ค่าวาง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ นี่ครับ GG rock นะฮะ วางไปเลย เป็นเหมือนพ่อมดแบบ โอ้โห โดดโดดดึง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 เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองคูณหนึ่งดูฮะ โอเค เหมือนเขาเป็นแบบว่าพลังเวทนะ โจมตีนะฮะทุกคน อัปเกรดนะ อัปเกรดตันไปเลย ปั๊บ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  ตันอยู่ที่ damage เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะทุกคน โอเค เป็นโอ้เหมือนเป็นตัวตีรัวๆนะฮะ นี่ฮะ ตีรัวตีเป็นลายนะ ไม่ใช่ตีเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่ตีเป็น เอ่อ circle หรือ เอ โอ อี นะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าโหดแค่ไหนนะฮะ แป๊บนึงนะ เอ้ย พี่พีวางผิด พี่พีวางผิด พี่พีวางผิดนะมาดูกันว่าตัวนี้จะผ่านไปได้กี่ด่านนะฮะ กี่ wave นะฮะ วางได้สองตัวนะครับ เดี๋ยวเราวางตัวนี้ด้วยนะฮะ ตัว buff ด้วยนะฮะ นี่เลยนะครับ วางตัว buff แล้ว <coughs> วงก็กว้างอยู่นะ ใช้ได้เลยนะทุกคน โดดโจมตี โดดโจมตีฮะ ตุบตับไปครับ นี่ถ้าทำห้าดาวน่าจะเก่งกว่านี้นะเนี่ย โอ้โห โอ้โห โดดขึ้นรัวๆครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าไปได้กี่ wave นะฮะ สำหรับ GG rock นะฮะ โอเค เซตนี้ บอกเลยถ้าเกิดผมวางตัวหินไปนี่ ได้เป็นร้อยร้อย wave นะฮะ แบบไกลๆมากนะ แต่นี้เรามารีวิว GG rock ไง โดดดึง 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 อ่ะเดี๋ยวมาดู stat แบบ เออเขาเรียกอะไรนะ stat แบบว่า มาดู stat แบบจริงๆบ้างดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอเค ขายก่อนนะครับ ก็ stat ของเขานะฮะ ค่าวางขั้นแรกนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับทุกคน อัปเกรดขั้นขั้นที่หนึ่งนะฮะ เป็น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ เพิ่มระยะเป็น เออสามสิบหกนะฮะ แล้วก็ damage เป็น สี่พัน นะครับ ขั้นที่สองนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ damage เป็น สี่พันเจ็ดร้อย นะฮะ ระยะเป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับผม ต่อไปขั้นที่สามนะ สองพันห้าร้อย นะครับผม damage เป็น ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับผม ระยะเป็น สี่สิบ นะครับผม ต่อไปขั้นที่สามนะครับทุกคน สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ damage เป็น หกพัน นะครับผม แล้วก็ระยะเป็น สี่สิบสาม นะฮะ ขั้นสุดท้ายนะทุกคน ก็ อุ๊ย อันนี้มาพอดีเลย ขั้นสุดท้ายนะ damage เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับผม ระยะเป็น สี่สิบ นะฮะ โอเคครับทุกคน เหมือนตัวนี้มันตีไวอยู่แล้วนะ ไม่ต้องใช้ buff Vortex ก็ได้มั้งตัวเนี้ย เหมือนมันจะตีไวอยู่แล้วนะฮะ เหมือน cooldown มัน ศูนย์จุดหนึ่ง อย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ ลงตีไปปั๊บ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 เลย โอ้โห รุนแรงครับ ถือว่าใช้ได้นะตัวนี้นะ ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ เป็นตัวที่ผมว่าเก่งเลยนะ นี่โดดขึ้นโดดขึ้นโจมตีครับ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะได้กี่ wave นะฮะ แล้วก็อัพตัวนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่อัพดีกว่าไม่อัพดีกว่า ขายตัวนี้ขายตัวนี้ด้วยดีกว่านะฮะ โอเคนี้พอนี่ มาดูเลยจะได้ดูครับว่าความโหดของเขาเพียวๆเป็นยังไงนะฮะ โอ้ยขอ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 อภัยครับเลอเลอเลอ ไม่ได้จงใจนะ มันออกมาเอง <laughs> โจมตีไปครับ เป็นตัวที่เก่งใช้ได้เลยนะทุกคน นี่วางแค่สองตัวนะ นี่ด่านเกือบรองสุดท้ายนะ Chum Bucket นี่ถือว่ายากอยู่นะฮะ อ่า มาดูกันฮะไปได้กี่ wave นะฮะสำหรับตัวเขาเพียวๆเลยนะครับ เอา อันนี้มี SpongeBob ช่วยนิดนึงนะ SpongeBob มันจะได้ buff cooldown นะไม่ไวขึ้นนะครับ อ่า แต่ SpongeBob ผมปรับเป็น last แล้วกันมันจะได้ไม่ไม่ไม่ถ่วงนะฮะ เอ้ยมันจะได้ไม่ไม่ช่วยเกินไปนะ ไม่ช่วยเยอะเกินไป โอเค เฮ้ยเริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มไม่ไหวแล้ว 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 โอ้โห เริ่มยากแล้วนะฮะตอนนี้ มา GG Rock เรา สู้เขาวัยรุ่น มาดูกันว่าจะไปถึงตอนไหน เอ้หลังประตูมันมีอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะทุกคนเขาเขาเขานี่นะเขาเก็บรายละเอียดนะ ด้านนอกมันมีแบบเมืองด้วยนะฮะ ไม่ใช่แบบว่าแค่แบบเขาเรียกนะ ไม่ใช่แค่ เอ้ยนี่ไงผมออกมาได้ ไม่ใช่แค่แบบว่า เออ map เปล่าๆนะฮะ เขาทำดีนะเนี่ย ใช้ได้เลยนะฮะโหแต่ GG Rock นี่เก่งเกินคาดนะเนี่ย สามสิบห้า wave เลยเว้ยทุกคน ไม่ธรรมดานะ เก่งเลยแหละทุกคนใช้ได้ในตัวนี้เก่งมากๆเลยแหละ ผมให้ขั้นเข้าขั้นเก่งแบบมากๆเลยนะฮะ ถือว่าสุดจัดเลยนะเนี่ย อืมโจมตีไปครับ อืม ลุยไปลุยไปเฮ้ยเริ่มหลุดแล้ว แต่ได้อยู่แต่ได้อยู่แต่ได้อยู่ แต่ได้อยู่นะฮะ เขาตีแบบเป็นวง ลายอ่ะ มันเหมือนเป็นเวทมนต์นะฮะ ถ้าเกิดแบบมีติดสลง slow ได้นี่น่าจะเก่งมากๆเลยนะเนี่ยตัวนี้ สามสิบเก้า wave แล้วทุกคน โอ้ยแต่ความแหลกนี่แท้ true จริงนะ ความแหลกนี่แท้ true จริง อืม มา สี่สิบ wave แล้วทุกคนสี่สิบ wave แล้วโอ้โห ไวมากไวมาก ถือว่าเก่งมากเลยนะเนี่ย อืม เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า wave ล่าสุด ตอนใกล้จบมันจะเป็นยังไงนะฮะทุกคน ตอนนี้ห้าสิบสอง wave แล้วนะฮะก็เริ่มมีตัวหลุดบ้างแล้วนะครับทุกคน อ่าแต่ตัวหลุดไปก็ตายอยู่ดีนะฮะ อุ้ยดูดิโอ้โหสุดยอดฮะ ยังไม่จบอีกอะโหดเกิน นี่แค่ตัววางแค่ตัวเดียวแล้วเนี่ยทุกคนห้าสิบห้า wave แล้วอะเฮ้ยมันเกินคาดจริงนะตัวนี้นะฮะ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงครับตัวนี้เก่งมากๆเลยนะฮะ ใครที่มีแนะนำหาเอามาเล่นเลยครับทุกคน หกสิบ wave แล้วครับแต่ตอนนี้บอสหลุดมานะฮะผมว่าแพ้ที่เอ้ยไม่ใช่หกสิบ wave ห้าสิบเจ็ด wave แล้วนะบอสหลุดมาตรงนี้นะฮะ ปั้งแพ้ที่ห้าสิบเจ็ด wave นะทุกคนถือว่าเก่งมากเลยนะนี่แค่วางแค่ตัวเดียวนะทุกคนแล้วแถมยังอัพไม่สุดด้วยนะฮะก็คือเป็นตัวที่ยังแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่าอีโบยังไม่สุดนะเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ buff ขวดไปเนี่ยทำห้าดาวเนี่ยโอ้โหบอกเลยครับโคตรโหดโคตรเทพโคตรอันตรายนะทุกคนสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไปเจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกคนขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันครับบ๊ายบายครับเจอกันจ้า